รักคือดวงจันทร์รักคือดวงจันทร์รักคือตะวันรักคือตะวันรักคือไฟอันร้อนแรงไร้จุดหมาย
เฮ้ย คืนมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย แจ้น
ครับ
ผิดหัวเปล่าเนี่ย
ไม่ผิดหรอกครับ เนี่ยครับ นิตยสารลีลาหญิง
แจ้น
ครับ
เดี๋ยวไปเก็บเช็คให้พี่ด้วยนะ ตามแผนที่เนี่ย
ได้ครับ
นี่ ฉันว่าต้องได้ประชุมกันสักหน่อยแล้วล่ะ
ก็เอาสิ
งั้นเดี๋ยวปลายโทรตามพี่ๆให้แล้วกันนะคะ
จ้ะ
โอ้ยขอโทษค่ะ มาช้าไปหน่อยเพิ่งมาจากปากช่อง
นี่เจ๊ นัดประชุมอะไรกันป่านนี้ล่ะคะนี่มันด่วนมากเหรอกำลังซึ้งอยู่พอดีเลยค่ะ
อุ้ยแหมวันนี้หนังสือมันส่งคืนมามากเหลือเกินสิเจ๊ก็เลยคิดว่าเนี่ยเราต้องทำการปรับปรุงอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาล่ะ
อ้าว
หรือว่าไงอะโต
ถ้าถามตรูนะคะก็คงจะต้องเป็นเล่มครบรอบ3 ปีนั่นแหละค่ะเพราะว่า2เล่มเนี่ยเราก็ได้วางเนื้อหาไปก่อนแล้วค่ะ
เอาเถอะค่ะจะยังไงก็ได้ทำให้มันดีๆหน่อยก็แล้วกันมันจะได้ขายง่ายๆหน่อยอะ
นี่ยายเองฉันพยายามทำดีอยู่แล้วล่ะนะแม่
อันนี้นี่เอาอย่างนี้ ในเมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้แล้วใช่ไหมเราก็ต้องช่วยกันดูแลสถานการณ์หน่อยต้องลดค่าใช้จ่ายลง แอร์นี่เราก็เปิดแค่ตัวเดียว พวกของใช้พวกกาแฟอย่างเงี้ยถ้าใครอยากกินก็เอามาจากบ้านแล้วกัน
โถ่เอ้ย ยายชื่นเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเนื้อหาสาระที่จะปรับปรุงเลยย่ะโอ้ย
อ้าวทำไมประหยัดแล้วมันไม่ดีตรงไหนเหรอ ก็เนี่ยฉันก็อยากจะพูดแค่นี้แหละส่วนในเรื่องเนื้อหาที่ไปพูดกันเองแล้วกัน ต่อว่าอยู่เรื่อยก็จะงอนละ
ไปซะแล้ว เอาไงอะเท่านี้
เอางี้เจ๊ว่านะไอ้ฉบับครบรอบ3 ขวบปีนี่นะเราลองมาปรับปรุงอะไรกันขึ้นมาแต่ว่า อิงเธอในนั้นเรื่องโฆษณาเนี่ยเธอก็ต้องให้มันหนัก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 ขึ้นอีกหน่อยมันจะได้ช่วยกันอีกแรงนึง
โหเจ๊นี่แค่นี้เนี่ยก็ขายแทบตายแล้วหนังสืออย่างเงี้ยขายได้แค่นี้ก็ดีแล้ว
อ้าวอ้าวอ้าวพูดให้มันดีสิจ๊ะพูดอย่างนี้เท่ากับว่ากันนี่
นี่เนี่ยพูดดีที่สุดแล้วรู้ไหมปัญหาแบบเนี้ยมันเป็นปัญหาลูกโซ่มันจะมาว่าใครคนใดคนหนึ่งอะมันไม่ได้
ปลายว่าใจเย็นก่อนนะคะอย่าเพิ่งเถียงกันเลยค่ะ
จริงๆด้วยค่ะ ค่อยๆคิดแก้ปัญหากันดีกว่านะคะ
เซ็ง
ฮัลโหล ค่ะเฮียค่ะสวัสดีค่ะ ยังไม่ออกเลยค่ะ ขอเลื่อนไปอีกสัก2 อาทิตย์ได้ไหมคะ ยังเก็บเช็คลูกค้าไม่ได้เลยอะค่ะ อ๋อไม่ต้องห่วงค่ะเดี๋ยวจะรีบจัดการให้เลย นะคะ ค่ะขอบพระคุณค่ะเฮียคะขอบพระคุณค่ะ โอ้ยบ้าตาย
ไม่ชื่น6 โมงแล้วนะไปยังอ่ะ
ไม่ไปได้มาปวดหัวจะชักอยู่ละ โอ้ย
ยังไม่หายโกรธเหรอ ไปปล่อยวางซะบ้างเหอะเดี๋ยวพอปรับปรุงรูปเล่มแล้วมันก็ดีขึ้นนะ วันนี้ยายตูจะพาไปเสพงานศิลป์สักอย่างไปไหมไปลองเปลี่ยนบรรยากาศดู
อืม อยากนอนอ่ะ
เหรอ
นะ
อ่ะตามใจ
โอ้ย บ้าตายแล้ว
ไปแล้วนะครับฟัง
รีบๆไปซะบ๊ายบาย ไปเร็วเร็ว
เฮ้ยข้าวฟ่าง อะไรของเธอยะ
อ๋อเปิดประตูค่ะ
แปลก
ไปยังคะ
นั่นน่ะสิคะรีบไปกันเถอะค่ะพี่วิวเดี๋ยวตูเนี่ยนะคะจะพาพี่วิวไปเสพงานศิลป์ให้ล้ำลึกสุดๆไปเลยค่ะ โอ้มา
เออพอจ้ะพอรีบไปดีกว่าค่ะ
ไป
อย่านานเลย
อ้าวไป
อ่ะ
เขาฟางขึ้นมาจ้า
พี่วิวนั่งหน้าแล้วกันเนาะ
ไปจ้ะ ยายตู นี่มันงานศิลปะแขนงไหนของแกวะเนี่ย
Human Art มนุษย์เนี่ยแหละค่ะพี่วิว มนุษย์เราเนี่ยมีศิลปะอยู่ในตัวตนตั้งมากมายเพียงแต่เลือกใช้โดยผ่านจิตและวิญญาณก็เท่านั้นเองค่ะ
พูดอะไรอะฟังยากชะมัดเลย ยังไงนะอิงก็ว่ามันแปลกๆนะพี่วิวนะ แล้วทำไมมันมีแต่ผู้หญิงอะ ดูดิ
มันมีแปลกกว่านี้อีกค่ะ รออีกนิดนึงนะคะ
คือน่ากลัวมากเลย
จริงเหรอนี่ยายตูมาที่นี่กี่ครั้งแล้วเนี่ย
ครั้งที่สองค่ะ
ยายตรู อะไรอ่ะ นี่มันศิลปะอะไรของเธอยะ
เบาๆสิคะ การที่เราจะเสพงานศิลป์เนี่ยมันต้องจิตนิ่งๆอยู่เฉยๆอย่าเสียงดังค่ะ
แสงจันทร์ อันล้ำค่า สาดแสงมาที่กลางใจ นวลจันทร์ ส่องอำไพ สาดแสงใจ ให้อำไพ
ไพเราะจับใจจริงๆ
นี่อีตู ฉันว่าเราเปลี่ยนที่เสพงานศิลป์ไม่ดีหรือวะจะมันแปลกๆนะ
จริงด้วยเจ๊ไปดีกว่าเจ๊ มันยังกับลัทธิอะไรก็ไม่รู้นะเจ๊เนอะ ไปเถอะเจ๊
ตรูไปเถอะนี่ พวกเธอเนี่ยไม่เข้าใจอะไร การที่คนเราเนี่ยนะจะชื่นชมงานศิลปะด้วยจิตเนี่ยนะมันงดงามแล้วก็มีค่ามากรู้ไหม แล้วก็มนุษย์เราเนี่ยมีศิลปะอยู่ในตัวตนของเราแต่เราจะเลือกใช้แล้วก็ถ่ายทอดคืนสู่ธรรมชาติเนี่ยด้วยจิตแล้วก็วิญญาณของเรามันก็เท่านั้นเข้าใจไหม
ฉันว่ามันไอ้นู่นไอ้นี่มันจะไปกันใหญ่แล้วนะฉันไม่เอาทุกคนแล้วฉันเพ่นกันแล้วเว้ย
เจ๊รอด้วยดิ รอเขาฟังด้วยสิคะ เร็วเร็ว
เก็บตังค์ไม่ได้
ครับ คือเขาบอกว่าเขาขอโพสต์เช็คไปอีก1 เดือนนะครับ
ว้า ยายอิง มันยังไงแล้วเนี่ยลูกค้าเธอรายเนี่ยผลัดมาตั้ง2 รอบแล้วนะ
ก็อิงมีหน้าที่ขายอิงก็ขายแล้วนะพี่ชื่นจะอิงทำไงอะ
นี่อิงสักแต่ว่าขายอย่างเดียวมันไม่ได้นะเราเนี่ยต้องรู้จักลูกค้า CRM ก็ไปเรียนมาแล้วขายแล้วเก็บตังค์ไม่ได้มีประโยชน์อะไร
อะไรอะเจน
ครับ
ไปพูดไม่ดีกับเขาเปล่า
เปล่านี่ครับ
ทำไมเวลาอิงไปเองไม่เห็นมีปัญหาเลย
เปล่านะครับผมก็อย่างนี้ครับก็พี่ครับขอเก็บตังค์ก็พูดเรียบร้อยนะครับก็ไปเรียบร้อยเลยครับ
ทำยังไงกันดีล่ะเนี่ยจะเอาเงินที่ไหนไป อุ้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเฮีย
สวัสดีค่ะ
คุณชื่นครับผมมาขอเก็บเช็คครับ
ชื่นไม่มีให้ค่ะ เอาไงดีอะ
คุณชื่น
ค่ะ
คุณชื่นผลัดผมมา2 ครั้งแล้วนะ
คุณชื่นไม่มีให้อะค่ะ
อย่างนี้ดีค่ะเฮียเดี๋ยวดิฉันจะรีบจัดการให้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะรีบติดต่อเฮียกลับไปเร็วที่สุดเลยนะคะวันนี้ต้องขออนุญาตเฮียก่อนนะคะขอบพระคุณเฮียล่วงหน้าเลยค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
แล้วคราวหน้าอย่าผลัดอีกนะ
จะพยายามทำให้ดีที่สุดเลยค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับพี่เฮีย
เอาไงดีอะ
แสงจันทร์ทอผ่านฟ้า อาบลงมากลางแสงใจ
ยายโต
อะไรคะ
เฮ้ย ไปนี่เลย
อุ้ยเขาฟาง บรรยากาศมาคุมากเลยเนาะ
นั่นน่ะสิ สงสารพี่ชื่นจังเลยอ่ะ
โอ้ยนี่ฉันว่านะถ้าปล่อยเอาไว้อย่างนี้นะรับรองเจ๊งแน่
ปากเสียมันจะเจ๊งง่ายๆได้ไงล่ะพี่วิวเขาไม่ยอมหรอกนี่มันเป็นความฝันของพี่วิวเลยนะ
แหมเขาฟางคนเราอ่ะไปไม่ถึงที่ฝันไว้ก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ
ก็จริงเหมือนกันนะตอนนี้ฉันคิดอะไรไม่ออกเลยไม่รู้จะช่วยยังไงดีอ่ะ
นี่ ทุกอย่างอ่ะมันถูกขีดไปแล้วล่ะเขาฟาง
เจ้าลึกซึ้งกับธรรมชาติ และซึมซับ แสงจันทราได้เข้าถึง จนข้าสัมผัสได้
จริงเหรอคะ
ในพิธีอาบแสงจันทราค่ำคืนนี้ เรามีจักจั่น คอยเป็นเพื่อนในยามแก้เหงา มีค่ำคืน ที่ตื่นจากความเศร้า พร้อมจะทำให้เจ้าอิ่มเอม
โอมาน ได้โปรดให้ข้าได้ฟังเสียงจากร่างกายท่านสักครั้ง
ในค่ำคืนนี้ เสียงจากหัวใจข้า จะคอยขับกล่อมเจ้า ตลอดไป
รักคือดวงจันทร์รักคือดวงจันทร์รักคือตะวันรักคือตะวันรักคือไฟอันร้อนแรงไร้จุดหมาย